สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงนะคะ กับ Nine Entertain Night Live อยู่ด้วยกันกับออนพัทิราค่ะ คุณผู้ชมคะเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนติดตามสถานการณ์บ้านเมืองของเรากันอย่างใกล้ชิดแหละ แต่ว่าถ้าพูดถึงประเทศไทยของเราแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ยากลำบากแค่ไหนนะคะ สิ่งหนึ่งที่ดีมากๆเลยคือคนไทยของเราไม่ทิ้งกันค่ะ ล่าสุดค่ะพี่เปิ้ลนาคอนแล้วก็แม่จูนกัสมานะคะ ก็ลงพื้นที่ชายแดนค่ะ เพื่อไปให้กำลังใจกับเหล่าทหารที่กำลังทำหน้าที่ปกปักรักษาแผ่นดินไทยของเราค่ะ
เพิ่งกลับจากลงพื้นที่ไปให้กำลังใจทหารบริเวณชายแดน ทั้งพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์และผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษสามีภรรยาจิตอาสาเปิ้ลนาคอนกับจูนกัสมา ที่ไม่แค่เอากำลังใจไป แต่ยังขนอาหารชุดใหญ่ไปเสิร์ฟให้ทหารด่านหน้าได้อิ่มอร่อย เพื่อตอบแทนกับความเสียสละของเหล่าทหารทุกคนค่ะ
จูนเนี่ยเป็นคนตราดเป็นคนคลองใหญ่ที่ติดชายแดนที่เขาปิดด่านกันเลยนะเพราะฉะนั้น
ติดชายแดนที่มีเรื่องกันอยู่ตอนนี้เลย
เมื่อก่อนจูนเคยหลบบังเกอร์
<laughs>
ตอนเด็กน้อยมากเพราะฉะนั้นแล้วจูนก็จะอยู่กับทหารตลอดเวลาคือเราจะเห็นแล้วมันมีเหตุการณ์แบบนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบ100%เลยที่แบบว่าเราเข้าใจเลยว่าเขาต้องการกำลังใจ
ของนักมวยเวลาแพ้ก็แพ้คะแนนแพ้การตัดสินแต่ทหารเวลาแพ้นั่นหมายถึงเสียชีวิต เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเป็นญาติของเราอ่ะเกิดมันเกิดตุ้มขึ้นมาจริงๆเนี่ย ใครจะนอนหลับผมถามคำดิ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำกันตอนนี้มันกำลังบอกว่าไม่ใช่คุณห่วงคนเดียวนะคนไทยทั้งประเทศก็เป็นห่วงพวกคุณเหมือนกัน
และหนึ่งในเมนูที่เปิ้ลจูนไม่พลาดขนไปเสิร์ฟก็คือแกงไก่หม้อแม่จูน ที่พ่อเปิ้ลบอกว่าที่มาของเมนูนี้มาจากนิมิตของแม่จูนล้วนๆนะจ๊ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วพี่เปิ้ล มีพี่ผีมาเข้าฝันบอกว่าให้ทำแกงไก่ขาย <laughs> เราก็ฮะเดี๋ยวก่อน
เชิงของสายมูเชื่ออยู่แล้วเพราะเราทำกับศพไร้ญาติมาเป็นแบบโหพันๆหมื่นๆร่างอยู่แล้วทีนี้ถ้าใน part ของวิทยาศาสตร์คืออย่างน้อยก็ได้ลงมือทำอ่ะ
วันแรกคนแชทเข้ามาเท่าไหร่รู้ไหมเป็นหมื่นนั่นมาเป็นหมื่นบอกตายกูตายแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่ผีรีบไปบอกพี่ผี ให้ชะลอไว้ก่อนแกงไก่บ้าอะไรทำไมแพงจังต้องบอกงี้นะฮะแกงไก่หม้อของแม่จูนเนี่ย460เนี่ย2กิโลนะน้ำหนัก2กิโล2กิโลใส่หม้อนี่กินได้4คนอย่างต่ำนะสำหรับคนที่แบบ ไม่ happy กับราคาอะไรเงี้ยไม่เป็นไรฮะไปทำกินเองเลยไปทำกินเองนะทำกินเองแล้วมีความสุขกว่าด้วย
ไม่เป็นไรเลย
เพราะตัวเองได้ทำกินเองถูกป่ะอันนั้นคือความสุข แต่ถ้าอยากได้ความอร่อยก็ต้องมาที่หม้อแม่จูน
และหลังเปิดขายเมนูหม้อแม่จูนได้ไม่นาน ก็มีคนติดใจในรสชาติ แห่สั่งจองยาวไปจนถึงเดือนหน้าแล้วล่ะค่ะ
เรียกว่าตอนนี้กระแสหม้อแม่จูนี่มาแรงสุดๆเลยนะคะ ส่วนคนนี้นี่ก็มาแรงเหมือนกันค่ะ มีกระแสอยู่ตลอดแล้วก็ไม่ใช่แค่ในไทยด้วย แต่ว่าช่วงนี้จะเห็นว่ามิวศุภศิษฏ์เนี่ยบินถี่มากเลยนะคะ เพราะว่ามีงานต่างประเทศอยู่บ่อยๆค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะไปร่วมนะคะ งานแฟนไซน์ที่จีนเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา แต่ที่เอาแฟนๆเป็นห่วงแล้วอดห่วงไม่ได้เลยเนี่ย ก็เพราะว่าเห็นหนุ่มมิวเนี่ยใส่แว่นตาดำคือไม่ใช่ว่าจะเท่ติดคูหรืออะไรนะคะ แต่เพราะว่าตาดับไปหนึ่งข้าง ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็มาออกงานที่ไทยในวันนี้ค่ะ ก็เลยมาเล่าให้กับพี่ๆนักข่าวได้ฟังว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ
ไม่เคยคิดเลยอะว่าเราจะอยู่ในจุดที่ตาดับไปข้างหนึ่ง
คือมันมืดไปเลย
มันมืดไปเลยมันมืดไปเลยครับ คือแบบแค่คลิปธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ อยู่ก็บึ๊บแล้วก็แบบตามองไม่เห็นข้างหนึ่งอะแล้วตอน5
เออ
ทุ่มคือหมอเฉพาะทางก็กลับบ้านไปแล้ว
เออเออ
จะไปยังไงดีอะไรเงี้ย ตอนก็ตกใจมากก็พยายามแบบ ก็ตั้งสตินิดนึง
อืม
หลับตาประมาณแบบ15 นาทีก็แล้วยังไม่หายสักทีครึ่งชั่วโมงก็ค่อยๆมองเห็นขึ้นเรื่อยๆชั่วโมงหนึ่งก็ยังมีฝ้าดำๆอยู่
อ๋อ เออ เออ
ก็เลยตัดสินใจทำอะไรไม่ได้งั้นนอนก่อนแล้วกันแล้วตอนเช้าก็รีบไปหาหมอเลยครับ
เออ
เหมือนใน MV เนี่ยคือถ้ามานั่งย้อนดูอะ MV มันจะมีหนึ่งซีนที่ใช้โปรเจคเตอร์ในการยิงเข้ามาเป็น silhouette
อืม เขา อ่า
แล้วมันอาจจะแบบยิงเข้าตาเรานานมากๆเกินไป
เออ
ก็คุณหมอก็ test หลาย ๆ แบบเลยครับ ก็ไปดูว่ากระจกตาอะไรเป็นยังไงบ้างสุดท้ายคุณหมอเขาก็เจอว่าไอ้ตัวรูรับแสงของเราอะอักเสบก็คือแปลว่าเหมือนได้รับแสงมากเกินไป
อ๋อ เออ
นี่ก็เลยต้องใส่แว่นตาแบบเหมือนแว่นตากรองแสง
ตลอด กรองแสงไว้ตลอดเลย
ใช่ครับ คือถ้ามีเนี่ยแค่มีแสงจ้าๆก็มองไม่ได้
คือคุณหมอบอกไหมคะว่ามันจะโอกาสฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องป้องกันไว้อย่างงี้ตลอด
เขาบอกว่าป้องกันไว้ก็ดีครับ แต่ว่าถ้าจะกลับมาฟื้นฟูดีๆ น่าจะ3-6 เดือนเลยครับ
ก็อยู่ในช่วงฟื้นฟูนะคะ แฟนๆ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ตอนนี้เจ้าตัวได้รับการดูแลอย่างดีแล้วนะคะ เช่นเดียวกันกับสาวคนนี้ที่ฮอตเกินฮอตมากๆ คิวงานแน่นสุดๆ เลยค่ะ กับจ๊ะนงผณีนะคะ จนถึงขั้นเนี่ยแหละ ก็มีปัญหาด้านสุขภาพถึงขั้นไหนรู้ไหมคะคุณผู้ชม ที่ว่าจะต้องผ่าตัดเจ้าตัวต้องล็อกคิวตัวเองก่อน ไม่งั้นไม่มีคิวผ่าตัดอะ
คิวฮอตคิวทองจนถูกด่าว่าหยิ่งไม่ยอมรับงานน่ะลูกทุ่งสุดแซ่บจ๊ะนงผณีที่งานแน่นมีคิวโชว์ยาวไปถึงกลางปีหน้าแล้ว แต่เจ้าตัวยังไม่วายบอกว่าผู้จ้างผู้จัดรายไหนอยากจะให้ไปโชว์จริงๆ ก็ติดต่อมาก่อน เพื่อจัดสรรคิววิ่งรอกงานได้ จะมียกเว้นก็ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ที่ล็อกคิวว่างไว้ 2 สัปดาห์ ไม่ได้เตรียมตัวไปเที่ยวไหน แต่เตรียมขึ้นเคียงผ่าตัดไซนัสที่เป็นมานานแล้วนั่นเองค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าผ่าไซนัสพอพูดว่าผ่าไซนัสคนกลัวจริง ๆ แล้วเนี่ย100 คนนะเป็นไซนัสละ90เป็นโรคนิยมของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าคุณหมอก็บอกว่าถ้าเป็นการจี้เนี่ยมันจะเป็นระยะสั้น มันจะมีแบบจี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจ๊ะก็เลยบอกว่าผ่าเลยดีกว่าเพราะเราก็พักไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเคลียร์คิว
มันเป็นเพราะอะไรโรคนี้
จริง ๆ การพักผ่อนน้อยแล้วก็ภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้คือจริง ๆ แล้วเนี่ยจ๊ะถึงได้บอกว่าคนไทยเนี่ย90%นะที่เป็นที่คุณหมอบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ PM ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างทุกวันนี้นอนวันละกี่ชั่วโมง
จริงๆก็นอนอยู่แต่ก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าอย่างเอาจริงๆทุกวันนี้เราจะมีล็อกวันหยุดเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยสมัยก่อนคือตอนเราเด็กๆเนาะเราก็รับแบบโอ้โหรับหมดอะเดี๋ยวนี้เราก็จะแบบมีล็อกวันหยุดเพราะเราต้องกลางวันเราต้องไปดูจ้าสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบไปดูงานก่อสร้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าหลังผ่าตัดแฟนเพลงหรือผู้จัดผู้จ้างไม่ต้องเป็นกังวลเพราะเสียงจะยิ่งใสกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ส่วนรุ่นใหญ่คนนี้ก็คิวฮอตไม่แพ้กันนะคะ กับคุณอาเสรีรุ่งสว่างวัย 70 ปีที่บอกว่าคิวฮอตเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่แค่งานในไทยนะคะ แต่มีคิวงานโกอินเตอร์ต่างประเทศค่ะ
ฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะจ๊ะสำหรับลูกทุ่งรุ่นใหญ่เสรีรุ่งสว่างถึงแม้อายุอานามจะเข้าหลัก7แล้วแต่ก็ยังคงความเก๋าเพราะผู้จัดผู้จ้างแห่จองคิวยาวข้ามปีแถมงาน World Tour ต่างประเทศก็มีติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่องอีกด้วยละค่ะ
ก็พอมีครับแต่ว่าไม่ถึงก็ฮอตมากนะครับเพราะว่าก็พอมีไปเรื่อยๆพอกินพอใช้
นี่คิวยาวไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ปีหน้าก็คงจะมีเยอะพอสมควร ที่จริงแล้วมันก็จะมี ตอนก่อนนี้ก็มี5ปี6ปีก็ยาวๆไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มปีต่อปีอะไรประมาณนั้นก็คือเศรษฐกิจมันดีอ่ะ ก็เศรษฐกิจมันดีก็แบบนี้แหละมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ
ปีหน้าก็คิวแน่นแล้ว
ปีหน้าก็มีงานเยอะพอสมควรแล้วก็มีจองกันเยอะ พอเข้าหน้างานมันก็จะเต็มคือมันตรงเลยไงวันที่เขาจะจองแล้วมันไม่ได้เงี้ยเขาก็เลยย้ายมาเป็นกลางวันบางทีแล้วให้เราบอกคิวเองบางทีก็เอาเราเป็นที่ตั้ง เอาเราว่างแล้วก็ถึงจะจัดอะไรประมาณนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านที่ให้การสนับสนุนผมสิงห์สว่างด้วยดีเสมอมา 46 ปีงานนี้อยู่ในวงการแล้วก็ยังพอ มีเจ้าภาพยังเรียกใช้อยู่
อัปเดตความฮอตจบปุ๊บเสรีรุ่งสว่างก็ขอออกปากฝากซิงเกิลใหม่ป้ายแดงหลวงพ่อห้ามจนที่ตอนนี้กระแสดีติดชาร์ตในหลายๆคลื่นวิทยุงานนี้จะเพราะโดนใจจนต้องบุกไปไหว้ถึงจังหวัดสุพรรณบุรีหรือเปล่าต้องรีบหาฟังกันด่วนๆเลยจ้า
มาถึงขวัญใจของสาวน้อยสาวใหญ่นะคะ จนถึงสาววายกับหนุ่มฟิล์มธนภัทรค่ะ เชื่อไหมคะว่าคนนี้เขาก็มีศิลปินคนโปรดที่แอบปลื้มในผลงานของตัวเองอยู่เหมือนกัน
ขึ้นแท่นพระเอกที่มีแฟนคลับตามกรี๊ดอยู่ตลอดในทางกลับกันฟิล์มธนภัทรก็ยอมรับว่าตัวเองก็มีนักแสดงที่ชื่นชอบขอประกาศตัวเป็นติ่งโอปป้าเกาหลีคิมซอนโฮถึงขนาดลงทุนซื้อบัตรตามไปให้กำลังใจในงานแฟนมีตติ้งมาแล้วล่ะค่ะ
เนื่องจากว่าชื่นชอบผลงานของคุณคิมซอนโฮ ก็เป็นศิลปินเกาหลีคนแรกนะที่ผมซื้อบัตรไปดูแฟนมีตปลื้มเขาในหน้าตาบุคลิกของเขาเขาดูแบบเป็นคนสะอาดดูเป็นคนแบบใจดีลึกๆแล้วอาจจะอยากเป็นแบบเขามั้งครับผมชอบที่สุดเวลาที่เขาเล่นซีรีส์อะ แล้วมัน เขามีเสน่ห์มากเลยนะไม่ว่าเขาเล่นกับใครเราอินหมดเลยอะเหมือนให้อารมณ์เหมือนถามแฟนคลับ ว่าถ้ามีโอกาสอยากจะพูดอะไรถ้าจะพูดได้ก็อยากจะบอกเขาว่าชื่นชอบผลงานเขามากๆพี่เก่งมากจริงๆครับยังไงก็ จะคอยสนับสนุนผลงานของเขาต่อไป
พอกลายมาเป็นติ่งซะเองหนุ่มฟิล์มก็เลยเข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับมากขึ้นบางสิ่งบางอย่างก็ไม่มีเหตุผลชอบก็คือชอบและก็พร้อม support อยู่แล้วค่ะ
มาถึงคุณพ่อสุดหล่อนะคะพี่แก๊ปธนเวชกันบ้างค่ะตอนนี้มีลูกสาววัยกำลังซนนะคะทำเอาคุณพ่อสุดหล่อถึงกับออกปากเลยว่าการเลี้ยงลูกสาวนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ออกปากว่าหนักแล้วก็เหนื่อยสุดๆค่ะสำหรับคุณพ่อหน้าหล่อแก๊ปธนเวชที่ตอนนี้พอว่างจากงานในวงการและธุรกิจที่ทำเจ้าตัวก็ต้องดูแลลูกสาวน้องมามี่วัย7 ขวบที่ตอนนี้โตพอจะรู้ความจนคนเป็นพ่อบอกว่าจะสอนจะสั่งแต่ละทีไม่ง่ายเลยอะคุณผู้ชม
จริงๆถือว่าในแง่ความเหนื่อยกายอดหลับอดนอนนะไม่มีแล้วน้อยน้อยมากแล้วฮะก็จะเป็นเรื่องการพยายามทำความเข้าใจกับเด็กมากขึ้นทุกวันนี้จริงๆก็ ผมก็ยังต้องศึกษาแบบบางทีมีแฟนก็จะส่งเพจแม่และเด็กอะไรเงี้ยมาให้อ่านนี่คุณหมอคนนี้แนะนำแบบนี้นะหรือมีคุณหมอคนนี้ไปสัมภาษณ์รายการนี้อะไรเงี้ยเรายังต้องหาข้อมูลตลอดฮะเพราะว่าการต้องดีลการต้องดูแลเด็กในแต่ละวัยอ่ะโหมันมีความแตกต่างทางอารมณ์เยอะเดี๋ยวถ้าถึงจุดหนึ่ง7 ขวบ8 ขวบเนี่ยเขาจะเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเขาเริ่มที่จะแบบเถียงหรือเริ่มที่จะมีมุมมองของตัวเองฮะอันนี้เราจะต้องทำยังไง หรือว่าเริ่มเจอเพื่อนใช่ไหมฮะหรือว่าเริ่มที่จะแบบไม่ฟังเราแล้วอยากจะทำนู่นอย่างนี้เราก็ต้องจัดการในหลายๆอย่างฮะ
เป็นไงบ้างคุณพ่อต้องมาอ่านเพจแม่และเด็ก
<laughs> ก็ดีฮะจริงๆนอกจากทำเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องงานออกแบบแล้วก็จะมีเรื่องแม่และเด็กที่ผมก็พยายามจะหาอยู่เรื่อยๆผมว่าพ่อแม่ทุกคนก็ทำแบบนี้กันนะ <laughs> คนอื่นอาจจะทำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรเงี้ยชัดเจนสุดสมมติถ้าเกิดเราไม่ฟังเขาเลยเราพยายามจะบอกหรือบางคำพูดที่มันเป็นคำพูดที่เราติดปากอะแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยสมมติอ่านเนี่ยจำได้เลยว่าแบบแม่เราเลี้ยงเรามาแบบเนี้ยถ้าเราพูดกับเขาสื่อสารกับเขาในแบบเดิมอะผมว่ามันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ส่วน plan มีทายาทคนใหม่แกบอกว่าขอดูแลน้องนามิให้ดีแล้วก็เต็มที่ก่อนเพราะการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตมาอย่างมีคุณภาพไม่ใช่เรื่องง่ายเลยละค่ะ
เรียกว่ายุคสมัยนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะก็ต้องปรับตัววิธีการเลี้ยงลูกให้เข้ากับยุคสมัยด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกันนะคะแต่คนนี้ค่ะไม่ว่าจะยุคไหนทุกคนรู้จักแน่นอนนะคะถ้าพูดถึงชื่อพี่โน้สอุดมค่ะแล้วก็เขาไม่ได้เป็นแค่ นักพิธีกรหรือว่านักเดี่ยวไมโครโฟนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่าผลงานศิลปะของเขามันเยอะมากจริงออนไปมาแล้วด้วยกับ Lost in DOMLAND กับการจัดนิทรรศการมาจัดแสดงให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
ปลุกจินตนาการวัยเด็กให้ย้อนกลับมาอีกครั้งค่ะ ผ่านการเดินทางข้ามกาลเวลาอารมณ์และความคิดสร้างสรรค์ ถ่ายทอดสู่งานศิลปะมากกว่า 1,000 ชิ้น ในนิทรรศการ Lost in DOMLAND จากศิลปินเดี่ยวไมโครโฟน โน้ตอุดม เนรมิตพื้นที่ The Pinnacle ส่งต่อแรงบันดาลใจ โดยมีณดมประติมากรรมสูง 6 เมตร ยืนตระหง่านต้อนรับท่ามกลางลูกโป่งนับร้อย ที่จะพาเข้าสู่ห้องสเก็ตไอเดียนับพันแผ่นค่ะห้องแห่งกาลเวลาเรียงร้อยผลงานตลอด 3 ทศวรรษ ตั้งแต่ศิลปะฉบับการ์ตูน และสัตว์ประหลาดบนสายพาน ที่เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ออกจากอุโมงค์แทนกระบวนการคิดที่ใช้เวลาการออกแบบร่วม 1 ปี เพิ่มความสุนทรีด้วยดนตรีสุดม่วน ดึงเอาผู้ชมและงานศิลป์ให้ใกล้ชิด โดยปราศจากนัยยะอันซับซ้อนค่ะ
งานศิลปะของอุดมก็เหมือนกันค่ะ ดูเป็นงานจริงจังแต่จริงๆถ้าคุณเข้ามาคุณจะได้แบบเชื่อมโยงว่าเฮ้ยเราได้ย้อนไปกลับไปสู่วัยเด็กสิ่งที่เขาอยากบอกอ่ะเขาไม่ได้พูดด้วยคำพูดค่ะเขาบอกด้วยภาษาเขียนภาษาคิดภาษาที่เขาส่งในแง่ของการศิลปะแต่มันไม่ได้เป็นภาษาพูดพี่จะบอกว่าไฮไลท์ทุกห้องมันก็แต่จริงๆแล้วคือมันจริง <laughs> พี่ตั้งใจจริงๆค่ะแล้วตั้งใจให้เป็นไฮไลท์ทุกห้อง
ร่วมเปิดประสบการณ์ให้ชีวิตมีรสชาติผ่านงานศิลปะของโน้ตอุดม และอิ่มท้องไปกับบริการอาหารเครื่องดื่ม พร้อมของที่ระลึกตลอดการจัดนิทรรศการ โดยผู้เข้าร่วมงานยังมีโอกาสสบตากับศิลปินสุด Exclusive ในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ และสามารถเข้าชมนิทรรศการ Lost in DOMLAND ได้ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึง 3 สิงหาคมนี้ ณ The Pinnacle ชั้น 8 ไอคอนสยามค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่กับ Nine Entertain 11:30 นะคะ วันนี้ออนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ